สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน ในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอามาดูกันเนาะชาวราศีกันย์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีกันย์ในอดีตที่ผ่านมาคุณเนี่ยพยายามทำให้เขาอะเอ่อทำตัวให้มันดีขึ้นทำตัวให้มันน่ารักขึ้น ซึ่งเขาเองก็พยายามค่อนข้างไม่ค่อยเชื่อคุณอ่ะแต่บางครั้งบางคราคือเขาเองไม่ค่อยเชื่อคุณแต่เพียงแต่ว่าเขาก็ต้องยอมคุณอ่ะเพราะเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยดำเนินต่อไปอยู่แต่เพียงแต่ว่าเขาก็กำลังรู้สึกรำคาญคุณเหมือนกันที่คุณอ่ะกำหนดกฎเกณฑ์อย่างนั้นอย่างนี้ต่อให้ทำตามต้องอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็มีความรู้สึกเหนื่อยอ่ะแต่เพียงแต่ว่าคุณก็ไม่ยอมอ่ะถ้าเกิดเธอไม่ทำตามก็ต้องมีปัญหา แต่ว่าแต่ว่าในอดีตเขาก็ถึงจะบ่นถึงจะดื้อยังไงก็ต้องยอมคุณอยู่ นี่คือในอดีตที่ผ่านมา แต่ก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะหนึ่งถึงสามเมษายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างหนึ่งถึงสามเมษายนนะครับช่วงนี้เนี่ย ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะแต่เพียงว่าช่วงนี้คุณจะมีเรื่องความเครียดเรื่องอย่างนั้นเรื่องอย่างนี้เข้ามาทำให้คุณค่อนข้างมีความกดดันแล้วถ้าเกิดเขามาเจาะแจ๊หรือทำอะไรพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีอ่ะคุณอาจจะเหวี่ยงใส่เขาก็ได้นะซึ่งช่วงนี้เขาเองอ่ะนะครับ เอ่อจะค่อนข้างพอคุณ ช่วงนี้เขาจะทำตัวเอ่อค่อนข้างน่ารักขึ้นเพราะเขาเองก็กลัวเหมือนกันว่าคุณจะไม่มีมีคนอื่นหรือเปล่าจะนอกใจเขาหรือเปล่าเพราะคนเขามองว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสไปเจอคนอื่นค่อนข้างเยอะฉะนั้นเขาเลยมีความระแวงเกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคนกับเขาเนี่ยจะคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่หรอกเพราะคุณรู้ดีว่าพฤติกรรมเขาอะมันแค่สงบลงชั่วคราวทำดีแค่ชั่วคราวเดี๋ยวก็ รับนั้นก็จะแผงฤทธิ์ทำพฤติกรรมที่ไม่ดีลับหลังคุณอีกฉะนั้นคุณไม่ได้เชื่อใจเขาอย่างนั้นเพราะคุณมองว่าคนนี้ถ้าลับตาเมื่อไหร่ก็ต้องแผงฤทธิ์สร้างเรื่องอยู่อยู่ดีแต่เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์คุณยังรักเขาอยู่ก็ยังยอมหลับตาข้างนึงอยู่เนาะนะครับก็เหมือนว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรก็ยังให้อภัยอยู่แล้วที่มันหยวนได้ก็มีความหยวนหยวนหยวนไปอยู่นะเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะเขาเองก็ค่อนข้างชอบแหละนะแล้วก็รักค่อนข้างรักคุณแล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้แล้วค่อนข้างอยาก support อยากสนับสนุนคุณด้วยซ้ำนะครับแต่เพียงแต่ว่าก็ไม่อยากให้คุณมาวุ่นไม่อยากคุณอ่ะให้มีคนมาวุ่นวายคุณเท่าไหร่นะบางความรู้สึกว่าคุณเป็นของของเขาก็ไม่อยากไม่อยากให้ คุณไปเจอคนนู้นคนนี้หรือมีคนมาสนใจคุณอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสามช่วงเวลานะครับช่วงแรกเนี่ยเอ่อวันที่สี่ สี่ถึงสิบเมษายนนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงแรกก่อนแล้วกันเนาะสี่ถึงสิบเมษายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับชาวราศีกันย์ สี่ถึงสิบเมษายนช่วงนี้นะครับคุณกับเขาความสัมพันธ์ก็แรกๆก็เหมือนมันก็ดีแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาเองจะไม่ค่อยพึงพอใจที่คุณไปนู่นไปนี่หรือมีคนมาพูดคุยกับคุณเท่าไหร่นักมันจะมีความหึงหวงเกิดขึ้นช่วงนี้ก็จะทำตัวน้อยใจเรียกร้องความสนใจจากคุณเกิดขึ้นให้คุณมีโอกาสไปสนใจเขาซึ่งคุณก็รู้ดีแหละว่า เขาต้องการแบบน้อยใจงอนคุณอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรเขาอะคุณเข้าใจค่อนข้างเข้าใจเขาอะเนาะ เดี๋ยวมาดูช่วงที่สองเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูช่วงที่สองนะสิบเอ็ดถึงยี่สิบเมษายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับคุณเองก็เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ค่อนข้างโอเคแหละแต่เป็นช่วงนี้เขาเองจะขอไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่เหมือนกันนะก็เหมือนว่าเห็นคุณทำได้อ่าคุณไปนั่นไปนี่คุณทำอย่างนี้อย่างนี้ได้เขาจะทำบ้างอ่ะมันเป็นอย่างนี้เพราะเหมือนเพราะเหมือนว่าเขาบอกว่าคุณยังคุณน่ะไม่เออยังเป็นอิสระได้เลยยังทำนู่นทำนี่ได้เลยไปนู่นไปนี่ได้เลยไปเที่ยวกับเพื่อนไปนั่นไปนี่ทำไมเขาจะทำไม่ได้บ้างนะครับนะซึ่งคุณเองก็อยากจะให้เขาไปนะเขาถ้าเกิดช่วงนี้เขาจะขอไปนู่นหรือขอทำอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะให้เขาทำด้วยเหมือนกันเพราะเหมือนพอเขาเรียกร้องว่าที่คุณน่ะยังทำอะไรอย่างนี้ได้เลยทำไมเขาทำไม่ได้ แล้วก็ระหว่างเอ่อยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเมษายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเมษายนนะครับช่วงนี้เอ่อทั้งคุณทั้งเขาอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามานะครับนะ อาจจะเป็นปัจจัยภายนอกเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนในครอบครัวของทั้งคุณทั้งเขาหรือเรื่องปัจจัยภายนอกมากระทบ กระทบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันทำให้คุณทั้งเขามีความเครียดความกดดันเข้ามาเหมือนกันนะครับในช่วงนี้เนาะซึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยมีความเครียดความกดดันมาอะไรก็แล้วแต่แทนที่มากระทบทุกอย่างมันจะสุดท้ายทุกอย่างมันจะผ่านไปได้เรื่องที่มากระทบทั้งคุณและเขามันเป็นปัจจัยภายนอกเข้ามานะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีเอ่อกันย์มีแค่นี้เนาะชาวราศีกันย์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า